นายธวัชชัยทัดเที่ยงเกษตรกรหมู่ที่ 1 ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรหรือ Smart Farmer ของจังหวัดพิจิตรเก็บผลผลิตมะเขือเทศโซลาลิโนรุ่นสุดท้ายก่อนจะเตรียมแปลงปลูกรุ่นต่อไป และถึงแม้จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่เริ่มให้ผลผลิตน้อยลงแต่ก็ยังให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ซึ่งเกษตรกรบอกว่าเป็นผลมาจากการใช้นวัตกรรมทางการเกษตรองค์ความรู้ด้านการเกษตรเข้ามาช่วย นายธวัชชัยเล่าว่าตนใช้พื้นที่ข้างบ้านประมาณ 72 ตารางเมตรขึ้นโรงเรือนตั้งใจจะทำการเกษตรแบบกางมุ้งเพื่อป้องกันแมลงเดิมปลูกเมลอนแต่ต้องใช้เวลาในการดูแลมากจึงหันมาปลูกมะเขือเทศพันธุ์โซลาลิโนโดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูแลผลผลิตทั้งการติดตั้งระบบให้น้ำอัตโนมัติหรือให้น้ำแบบควบคุมเองและติดตั้งพัดลมระบายอากาศที่สามารถลดอุณหภูมิในโรงเรือนได้อย่างน้อย 2 องศาพร้อมเรียนรู้วิธีการปลูกจากหน่วยงานด้านการเกษตร ส่งผลให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพลดโรคแมลงลดการใช้สารเคมีลดภาระประหยัดเวลาผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาดโดยการปลูกแต่ละครั้งจะเริ่มให้ผลผลิตในเดือนที่ 2 และสามารถเก็บเกี่ยวได้นานประมาณ 3 เดือนขายปลีกได้ในราคากิโลกรัมละ 200 บาทสามารถเก็บได้สัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 3-5 กิโลกรัม
ส่วนของมะเขือเทศนะครับที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็จะเป็น โรงเรือนอัจฉริยะนะครับที่ มีมุ้งป้องกันแมลงเข้ามาแล้วก็ เป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ระบบระบายอากาศในโรงเรือนครับ ถ้าปลูกข้างนอกนะครับก็จะเจอกับโรคและก็แมลงที่เยอะมากนะครับทำให้ผลผลิต ไม่ดีนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการใช้สารเคมีสูงครับ ถ้าเราปลูกอยู่ในนี้แล้วก็จะลดการใช้เคมีไปได้เยอะมากครับ
แสดงว่าปลูกไปต่างไหน
หนึ่งนะครับแน่นอน ประหยัดต้นทุนเรื่องสารเคมีนะครับสองเรื่องเวลา ที่เราอาจจะต้องมารดน้ำเองก็มีให้ระบบ อัตโนมัติช่วยลดให้
กว่าไหมคะ
ครับผลผลิตก็อย่างที่ว่าครับป้องกันโรคแมลงได้ดี รูปลักษณ์ของ ผลผลิตเราก็ดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ได้ ได้คุณภาพดีขึ้นนะครับมาไม่เหมือนที่อยู่ข้างนอกโรงเรือนครับ
นอกจากนี้นายธวัชชัยยังปลูกข้าวปลอดสารเคมีและมีเครื่องสีข้าวเป็นของตนเองเพื่อสีเป็นข้าวกล้องและแพ็คขายเองซึ่งขายได้ราคาดีกว่าจ้างโรงสี โดยเล่าว่าเดิมนำข้าวไปจ้างสีที่โรงสีข้าวต้องมีต้นทุนทั้งค่าจ้างขนส่งไปกลับค่าน้ำมันค่าจ้างสีข้าวได้เงินไม่คุ้มทุนจึงคิดสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการสีข้าวเป็นข้าวกล้องแพ็ค1 กิโลกรัมขายมีทั้งแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องข้าวสามสีในราคากิโลกรัมละ 45-50 บาททำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นลดต้นทุนลงได้ นายธวัชชัยทัดเที่ยงเป็นหนึ่งในเกษตรกรหัวไวใจสู้หรือ Smart Farmer ที่มีกว่า 200 คนในจังหวัดพิจิตรที่เปิดรับ ศึกษา และนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ทำการเกษตร นอกจากจะช่วยลดต้นทุน ช่วยเพิ่มผลผลิต สะดวกสบายมากขึ้น ยังช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตได้
ในส่วนของ Young Smart Farmer ที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรเราดำเนินการอยู่นะครับ ในส่วนนี้ เราก็ส่งเสริมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ สมัยใหม่ๆ เพื่อเอามานำมาประยุกต์ใช้กับในพื้นที่เป็นการลดต้นทุนการผลิตลงนะครับ ซึ่งตัวนี้ช่วยได้มากเลย
และนี่เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งเสริมให้เกษตรกรรุ่นใหม่ในจังหวัดพิจิตรได้ต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้ของตนเอง ปัจจุบันพร้อมเปิดให้ผู้สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ทั้งเรื่องของการปลูกมะเขือเทศโซลาลิโนและการใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำการเกษตรด้วย ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร วิชัยสิทธิพันธ์ถ่ายภาพ ปรมาไกรฤกษ์ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน